ฮัลโหลคุณว่านไฉครับเชิญเล่าประสบการณ์หลอนได้เลยครับ
สวัสดีคนฟังแล้วก็สวัสดีพี่ป๋องด้วยนะครับวันก่อนช่วงโพล้เพล้เนี่ยผมได้ไปแถววัดสระเกศแล้วก็ข้างๆวัดเนี่ยเขามีซอยที่ชื่อว่าซอยโลงผี
ครับ ซอยโลงผีเหรอครับ
ใช่ครับแล้วหน้าปากซอยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวที่เอาโลงศพวางไว้บนโต๊ะ
โอ้ยโลงศพวางไว้บนโต๊ะครับ
อร่อยมากเลยค่ะพี่ป๋องเดี๋ยวพาไปกินพร้อมกันนะคะร้านนี้อยู่ข้างๆโรงเรียนวัดสระเกศเลยครับคือขับรถผ่านแล้วก็เจอร้านนี้เห็นชื่อร้านแล้วผมต้องเบรกแล้วก็หยุดกินเลยโลงผีหมี่เกี๊ยวแล้วไม่ได้ชื่อแปลกอย่างเดียวนะคือเขาทำอร่อยมากเว้ยแค่เดินผ่านเนี่ยกลิ่นน้ำซุปจะลอยหอมเตะจมูกเลย
และนี่คือพี่แมวนะครับเจ้าของโลงผีหมี่เกี๊ยวนะครับพี่แมวทำไมพี่แมวเอาโลงศพไปตั้งไว้บนโต๊ะ
ซอยนี้คือซอยโลงผีเขาจะมีกิจการคือทำโรงขายอะค่ะ
โรงหนังครับ
ไม่อะโลงศพเลย
อ๋อ
ก็เป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน แต่บ้านพี่อะเป็นคนที่ขายอาหารและขายขนม ก็เลยว่าเอามา mix กันดีกว่า
อันนี้ชื่อซอยว่า
จริงๆแล้วซอยเป็นทางการคือคลองถมวัดสระเกศอดีตก็คือว่าเขาจะขายโรง
เพราะฉะนั้นพี่แมวก็จะเห็นศพมาเยอะมาก
ก็มีอะโกดังก็มีนะ
โกดังศพ
ใช่อยากดูไหม
ไม่เอาดีกว่า
ร้านนี้กลัวผีก็ต้องมาเพราะว่า
ร้านนี้นะครับเขาใช้ซุปเล้งกระดูกหมูตุ๋นหลายชั่วโมงหอมฟุ้งเลยครับแล้วก็หมูแดงครับเป็นหมูแดงหมักอังคักย่างถ่านนะครับอร่อยมากแล้วก็เกี๊ยวกุ้งเต็มเต็มตัว
ป้าขายไม่แพงเลยนะคะ นี่นะนี่นะให้เยอะๆ
โอ้โหให้เยอะแบบนี้ไม่เอากำไรเหรอครับ
เอาเพื่อนฝูงค่ะ
ว้ายอันแล้วมาต่ออาหารอะไรครับเนี่ย
พี่รีบๆมากินเถอะครับเดี๋ยวเย็นหมดรำคาญ
กินทุกวันเป็นไงอ่ะ
อร่อยดีอะ
ชามเท่าไหร่อ่ะ
ชามละ40ครับ
อ๋อเหรอโอเคเลยนะในวันนี้พี่ก็มีความกังวลเว้ยว่าชื่อก๋วยเตี๋ยวโลงผีอ่ะแล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> ไม่กลัววะที่ใส่ตะเกียบเป็นโลงอ่ะ
รู้สึกว่าแปลกดีอะ
แล้วข้างในอ่ะเคยเปิดดูยังว่ามันมีตะเกียบจริงป่ะ
เมีย
อ๋อไม่ใช่ศพคนจิ๋วนะ
ไม่ใช่
<laughs> สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือที่ใส่ตะเกียบเขาเนี่ยเป็นรูปโลงศพนะครับแต่ข้างในเป็นตะเกียบกับช้อนจริงๆนะไม่มีศพแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงแต่ว่าที่ผมชอบมากก็คือ อันนี้คือโกดที่เก็บกระดูกนะซึ่งข้างในนี้นะครับเป็นน้ำปลา มาแล้วนี่ก็คือบะหมี่แห้งนะครับที่หมูแดงเขาใช้เป็นกระดูกหมูนะแล้วก็มีหมูแดงแบบจุยซี่เลยเป็นเส้นหมี่ไข่ให้มาพร้อมกับซุปเล้งสดคล่องคลอแล้วก็อย่างที่อยากลองก็คือเป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำนะครับใส่หมูแดงเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่เฟี้ยวของร้านนี้นะครับคือเขาให้นี่คือเกี๊ยวคือคุณสามารถใส่ เกี๋ยว กรอบยังไงก็ได้นะเติมลงไปผมบอกเลยว่าหมี่แห้งกับ เกี๋ยวกรอบเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆอยู่แล้วนะมาลองดีกว่าว่าบะหมี่แห้งร้านนี้เป็นยังไงนะครับอุ้ย เกี๋ยวกรอบมากบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยจะอร่อยเมื่ออร่อยเนี่ยนอกจากเส้นแล้วมันคือหมูแดงเว้ย คือหมูแดงเขามีความจุยซี่รสดีมากๆอ่ะสิ่งที่ผมชอบมากคือมันจะมีกลิ่นของการย่างถ่านมีความสโมกได้กลิ่นชัดๆเลยนะแต่สิ่งที่ผมว้าวมากก็คือการเอากระดูกหมูมาทำเป็นหมูแดงอ่ะเนี่ย
คุณว่านไฉครับกินเข้าไปรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ป๋องครับกระดูกหมูแดงเนี่ยมันหอมถ่านแล้วก็หอมเครื่องเทศมากๆเลยครับอร่อยมาก
โอ้
หมูนี่มันแบบดีมากอ่ะเดี๋ยวดูเส้นดีกว่า
โห texture ของบะหมี่พออยู่กับเกี๊ยวกรอบนี่น่ากินมากเลยนะครับ
บ้าไปแล้ว อยากจะขอเจ้าของร้านเต้นรำทีเดียวเชียวครับเพราะว่าน้ำของหมูแดงที่ไหลลงไปรวมกับบะหมี่เนี่ยมันเข้มข้นจริงๆสิอีห่าลาก
โอ้ยอร่อยจริง
โอ้โหดู อร่อยมากเลยต้องตามด้วยน้ำซุปเราตักมานะ
น้ำซุปที่เหมือนจะเบาบางแต่อบอวลไปด้วยความหวานของกระดูกหมูคำถามที่ลอยขึ้นมาในหัวมีคำเดียวเท่านั้น
ป้าตุ๋นยังไงเนี่ยป้ามีลูกสาวไหมผมจะไปจีบอ่ะ
ดีจริงๆครับวันนี้เนี่ยอร่อย move on ไม่ได้เลยครับโอมมากินกันนะครับโอม
โอ้ประสบการณ์หลอนของคุณว่านไฉเนี่ยโอ้ยหิวเลยนะครับ
ใช่ไหมครับพี่ป๋องแล้วผมก็อยากให้คุณผู้ฟังตอนนี้นะครับลองไปกินดูนะโลงผีหมี่เกี๊ยวอย่าไปกลัวผีนะเพราะว่าคนตายทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าการที่เราเจอร้านอร่อยจนลอยได้เนี่ยไม่ปกตินะต้องลองไปกินไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ตาม
ครับ โอ้เฉียบมากเลยนะครับผมต้องไปลองไปกินดูแล้วล่ะ
ลองไปเลยครับพี่
ก่อนลากันไปนะครับผีเนี่ยมีอยู่แค่ในความฝันเท่านั้นแหละ
ครับ
ฝันร้ายอาจจะเจอผี
ครับ
แต่ถ้าเกิดฝันดีอาจจะเจอผม
อาจจะเจอผมครับ